นี้ครับพบกับเจ้าของวันเกิดในค่ำคืนวันนี้ นางร้ายไทยแลนด์แดนโคราชขวัญใจลูกอ่างทอง
โอ้โอ เสือ
ฮึ
เออเฮ้ย หากขวัญใจยังจนขาดคนของใจ ฮันนี่แหละนางร้าย บานลม เอาสายหน่อยลูกแล้วฮิ เซอ ฮิ ฮิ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 เอ้า หากขวัญใจยังจนขาดคนของใจนี่แหละนางร้ายบาดลม ไม่คุยไม่เขินคืนคม ขอบคุณและผู้ชมช่วยแชร์ถ้าหากแม่ลืมควันลงคงไม่มีนางกองจุกรูถ้าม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 ารักหนูแล้วแม่จะร้องโอ้โหแอะ ร้ายแบบน่ารักหนูรับรองฮะลายแบบน่ารักหนูรับรองฮะนี่ละลูกอ่างทองของแท้ของแท้ สวัสดีค่ะ เฮ้ เซอร์ ฮิ เฮ้
ค่ำคืนวันนี้นะครับน้องขวัญใจลูกอ่างทองสวมบาทเป็นเจ้ายี่หวา
จ๋า เซอร์ ฮิ เฮ้ เซอร์ ฮิ ฮิ เอาไปแค่นี้ก่อนนะแม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะ โห ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต รับของขวัญและกำลังใจจากแม่แม่พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณกำลังใจนะครับวันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกๆสถานที่ที่มอบให้กับ น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ โอ้โหช่วยกันรับหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับที่มอบให้กับน้องขวัญใจนะครับก็ ขอบคุณความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลนะครับจาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับของศิลปินทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของ นางเอกน้องนุ่นเนชนกแล้วก็พระเอกรุ่งฟ้าบารมีพระเอกสดาบารมีแล้วก็ศิลปินในทีมงานบ้านบารมีครับขอบคุณที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ
ขอบคุณที่มอบความอบอุ่นให้กับ น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดของเธอ ทุกความรักความเมตตาทุกๆช่องทาง ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปครับ พวกเราจะช่วยกันทนุถนอมน้องขวัญใจ และก็หลานยี่หวานะครับ ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณที่มาทำให้ภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีของน้องขวัญใจและทีมงานบ้านบารมีทุกคน เดี๋ยวรับชมผลงานการแสดงกันต่อนะครับ
พอแล้ว
น้องขวัญครับด้านขวามือด้วยครับรับรางวัลจากศิลปินนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะน้องๆด้วยนะคะ ยิงทองยิงแต่ร้องไห้เก่ง
เอ้า
กูก็งงเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
นี่วันนี้เป็นวันที่ ทุกคนมอบความสุขให้กับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบ
น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณหลายๆสถานที่นะครับ
โอ้ โอ้
รับรางวัลจากพี่หมวยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก ขอบคุณลุงด้วยนะคะ
เช นี่คือพลังรักจากทุกๆท่าน ที่มอบให้น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ขอบ คุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมและก็ศิลปินที่รักในตัว ของน้องขวัญนะครับวันนี้ก็ร่วม แสดงความดีใจด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ยมึงก็สนุกกูก็ร้องไห้ดินะ
เอา
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณ แม่ที่ เป็นแบบอย่างของความเข้มแข็ง ขอบคุณแสงแรกนะคะของบ้านเพจวิเชียรด้วยที่ทำให้มีพี่แม่ๆได้รู้จักขวัญขนาดนี้ สำคัญที่สุดนะ ขอบคุณนะทีมงาน บ้านบารมีทุกคน ขอบคุณพ่อนะขอบคุณแม่ไหมขอบคุณ พี่แนทขอบคุณหนูด้วยที่ มองเห็น อะไรบางอย่างในตัวขวัญแล้วก็ให้ขวัญได้มายืนอยู่ที่จุดจุดนี้ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ โอ้กางเกงแดงด้วย
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
หัวหน้าคณะผู้กำกับคนเก่งนะครับมอบรางวัลน้ำใจ มอบกำลังใจให้กับน้องสาวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะร้องไห้และลืมหมดเลย ขอบคุณนะคะทับหน้าบ้านดุนเนตรนะคะขอบคุณ ความรักนะจากพี่ๆนะแก๊งระแวงนะด้อมบ้านลมนะคะ โปรเจกต์วันเกิดของขวัญใจปีนี้เป็นครั้งแรกที่ ชื่นใจมากๆแล้วก็หวังว่า สายตาแบบนี้ความรักแบบนี้จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆขอบคุณที่ ไม่รังเกียจขวัญแล้วก็ ไม่รังเกียจยี่หวาด้วย จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของความเป็นศิลปินหรือว่าหน้าที่ของความเป็นแม่ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้นานๆนะคะ
ส่งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับ
พอเข้าเรื่อง หนูเองมีชื่อว่ายีหวา
วันนี้ยี่หวามาในฉากเศร้านะครับ
เฮ้ย กุ้มใจสุดๆเลย มีพระคู่มั่นกับเขาอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามัสวิน ดูสิดูมันหมายกันมาตั้งนานแล้วป่านนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานวันนี้เป็นไงเป็นกันไปกราบทูลถามเสด็จพ่อเรื่องงานแต่งงานก่อนจะดีกว่าโอ้โห ป่าพี่ ครับ พี่ พี่ ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันทาท่านหน้าเวทีให้โยกย้ายยั่วเย้ายวนยีชื่อเสียงพ่อมีนางกงราชสีมาเป็นนางกงอนาโลงลิเกหวังให้ท่านได้เฮจะได้มีเสียงฮาไอโยกย้ายสายเอวไปมาฝากชื่อแม่จ๋านางกงชื่อว่าขวัญใจ ขวัญใจไปแล้วแม่จ๋าช่วยแม่ตานะอีสาวขวัญใจ ไม่แค่ตอแลเกินใครชีวิตนางร้ายอะไรได้ยิ่งดีอ่ะไม่แค่ลูกเขาผัวใครอ่ะถ้าหากถูกใจจะพาไปคุกคีถ้าบทบาทการแสดงเล่นดีปรบมือสักที ขอบคุณทันที ศรัทธา โอ้ ตอแหล ไปละ
เอากรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
เจอกันฉากหน้า